เดินทางกลับบ้านกันทุกคน มันจะสั่น มันไม่มีกันสั่น โอเค I said it's shaking a little bit because I haven't got the handle for camera to not shaking. Okay. This อันนี้ก็คือวิวริมน้ำนั่นเอง ที่จะไปถึง แกเห็นไหม ที่ฉันอะไปทะนั่งถ่ายรีวิวอะแก เออ นั่นแหละ ไปทางนี้ เดินตรงไปสุดนู่นเลย เห็นสะพานด้วยไหม โอเค เดินไปตรงสุดด้วยเลย อันนี้ก็ประมาณ 7 โมงครึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจ 7 โมงครึ่ง 8 โมง มันจะเริ่มเช้าแล้ว แสดงว่าใกล้ใกล้จะใกล้ได้เข้าหน้าร้อนแล้วแหละ ถ้ามันเช้าเร็วอะ นี่ก็คือนกนกนกเลยมันร้องตรงไหน นี่นกนกนกร้องตรงนี้ ฉันก็เดินมาจากทางไหนจ๊ะ นู่นยังไงล่ะจ๊ะ นี่จ้ะ เลยสะพานไป แล้วก็เดินมาทางด้านนั้น โอเค นี่ก็คือตรงถนนเทสโก้ที่ฉันเคยอยู่ยังไงล่ะ โอเค เดินต่อไปอะจ้ะ พยายามเดินช้าๆนี่ก็คือ เดี๋ยว อันนี้ใช่ไหม ก็คือตึกดำนั่นไง เห็นไหม ตรงอพาร์ตเมนต์ก็คือตึกดำที่เดินออกมาจากอพาร์ตเมนต์ที่ฉันเคยอยู่ยังไงจ้ะ โอเค ด้านซ้ายมือนะ ตึกดำอันสุดท้ายอะเห็นไหมก่อนถึงโกดังสีดำๆเห็นไหมสองอันนั่นน่ะอ๋อฮะนี่ก็คือที่ที่ฉันเคยอยู่นั่นเองโอ้ยไม่ตกใจป้ายอะไรเขาสงสัยเขาจะทำอพาร์ตเมนต์แถวนี้ นี่แถวนี้โอ้ยก็เดินต่อไปโอ้ยมีคนตกมาไว้นี่คือจุดชมวิวยังไงล่ะลองคะแนนไว้ไหมคือจุดชมวิวนู่นไงทางโน้นลอดไปก็จะเห็นเมดวิวตึกสีส้มๆดูใช่ไหมก็คือเวทเมลนั่นเองที่เคยอยู่นั่นเองจ้ะโอเคไปกันต่อ มีคนขี่จักรยานมาทำอะไรเอ่ยโดดลงไปแล้ว มันต้องการอาหารฉันไม่มีอะไรให้มันเลยมีแต่กากหมูอยู่ในนี้ตลกกับเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะโอเค มีคนเดินมาแล้ววิ่งมาแล้วฉันต้องหยุดคลิปก่อนไงลอดช่องนี้ไปก็คือเบดเวลที่เคยอยู่ โอเคแล้วฉันก็จะเดินต่อไป ฉันชอบทางเดินตรงนี้มากเลยอะคือมันแบบว่ามันดีอะแกแต่ว่าเขาไม่ให้เห็นหรอกนะข้างในนี่มันจะเป็นเรือใช่ไหมเขาก็จะป้องกันความเป็นส่วนตัวนิดนึงโอเค protect like private and confidential ก็คือว่าเราอย่าไปถ่ายค่ะ can't show ก็คือมา I like this way โอเคอุ๊บ ฉันถือมาสองถุงก็เลยต้องหลบให้เขาด้วย เพราะว่าถุงฉันใหญ่มาก โอเค มันจะเป็น square สี่เหลี่ยม มันจะไม่เดินตัดกัน มันเป็นทางอ้อม ให้เขาแบบจอดเรือ ถูกไหม อันนี้ก็คืออะไร น่าจะท่าขึ้นเรือ ฉันก็เดินไป ตรงนี้ฉันก็จะถึงบ้านฉันแล้ว เดี๋ยวขึ้นสะพานนี้ไปเลี้ยวซ้ายปุ๊บ ก็เดินตรงไปอีกหนึ่งแยกไฟ สองแยกไฟ ก็ไกลอยู่นะ ก็จะถึงบ้านฉันแล้ว เช้ามากไม่มีใครเลย มีแต่คนที่เดินทางไปทำงาน เดี๋ยวขอถ่ายแค่นี้ก่อนนะ